เนี่ยมาดูรถไถทีมแรงของเรารถดันครับสายดันครับ นี่ครับ ป๋าจัดเองเลยฮะ ในช่วงเที่ยงเนี่ยจะเปิดกลองยาวเต้นซะหน่อยฮะ มาดูครับ แอล สี่ เจ็ดสิบ ครับ ความแรงไม่ได้อยู่ที่รถครับอยู่ที่คนขับครับผมและก็ใจเนาะพละกำลังอยู่ที่ใจแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ครับ ต้องนับตามอายุครับนะฮะอายุเยอะกับประสบการณ์เยอะครับ ทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ นะ ทำสถานที่ไว้ให้รถดำเทง่ายๆฮะ อีกสักสองชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ รถดำก็เลยเทสะดวกสะดวกกันหน่อยเนาะ เนี่ยแล้วเขาจะปูปูปูที่มันจะแข็งขึ้นแข็งขึ้น แน่นขึ้นสบายครับเนี่ย โอ้ถือว่าโชคดีครับงานพวกเรามีที่เทดินใกล้ๆครับเนาะ ถ้าเทในวัดจะตายฮะ <laughs> ใช่ไหมส่วนมากเขาเทในที่สาธารณะไม่เกินหนึ่งกิโลฮะ อันนี้พวกเราก็ถือว่าโชคดีครับ
หลันเนาะหลัน
เออเพราะว่าเขาเอาไปกินหมดครับทั้งวัดทั้งโรงเรียนไม่มีที่เทละ พวกเราต้องขึ้นขอบครับเนี่ยถือว่าโชคดีฮะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านครับท่านผู้นำชุมชนครับ ที่ดูแลพวกเราและเรื่องของอ่า น้ำกันเนาะ ทางหลวงพ่อก็อนุเคราะห์พวกเราครับ ให้อาบน้ำฟรี เนี่ยท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่ครับผู้นำชุมชนดูแลพวกเราครับผมขอบคุณมากๆครับที่อำนวยความสะดวกครับเนาะ วันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศด้านบนของพวกเราครับนี่ฮะคันนี้แล้วก็ดูหน้าผู้จัดการครับอยากกลับบ้านมากนะครับนี่ฮะผู้จัดการ คิดถึงเมีย ผู้จัดการเรา เราอยากกลับบ้านครับ วันนี้เลยให้มาชมบรรยากาศครับของสายดันของพวกเราครับ กับ แอล สี่ เจ็ดสิบ ครับ ทีมงานครับ มันไม่ได้หนักอะไรครับหนักแต่กระจกครับเนี่ยฮะกับเครื่องดับเพลิงฮะถังดับเพลิงกับเนี่ยกับกระจกครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่กระจกนาซาครับกระจกนาโต้แล้วครับเนี่ย โอ้ สุดยอดครับแต่งแบบสุดๆครับผมนะคันนี้ อันนี้อาจจะเป็นลูกชายแต่งครับแต่พ่อขับครับ
เทอร์โบงานแรงแล้ว
นะ
แต่เทอร์โบงานแรง
โอ้ใส่เทอร์โบด้วยไหมนี่ฮะแต่งใส่เทอร์โบมาครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะ เพราะว่าเราเป็นงานใหญ่ไม่ให้เสียชื่อทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับกับหน้างานของพวกเรา หากินข้ามจังหวัดมาเลยฮะนะฮะไม่แน่จริงไม่มาครับผมนี่ ทีมงานพวกเราครับไม่แน่จริงไม่มาหากินไกลฮะ ไม่แน่ครับต่อไปสักสองสามปีข้างหน้าทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์หรือทีมงานของฟันไม่เข้าครับอาจจะกระชอนแถวนี้ก็ได้ฮะหรือว่าหากินไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ กับผู้จัดการเป๊ปซี่ครับทีมงานฟันไม่เข้าครับพวกเรา นะฮะ ขุดเร็วขุดง่ายฮะด่าเก่งฮะ ด่าทุกคน <laughs> ใครไม่เชื่อจัดนี่ ต้องคันนี้ฮะ ไม่กล้าขยับแรงค่อยๆครับโอ้ยเพิ่งออกใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมคัสซีสวยแท้
ไม่
ฮะ เพิ่งใหม่มาเลยนะ ได้วิ่งกี่งานแล้วนี่
เจ้าของบาทบนลูก
บอก นิ่มมากครับแล้วก็ค่อยๆหยอดครับไม่กล้าหยอดแรงครับเดี๋ยวแหนบหักนะฮะเพราะว่าใส่เต็มกล่องเอาเลยเนาะ นี่ฮะทีมงานของพวกเราครับ แปดสามสามสองสองศูนย์ครับคันนี้ โอ้โหไม่มีเสียงฮะยังกับรถไฟฟ้าครับ คันนี้คันแรงครับ ออกมาจากถอยมาจากอู หลานกำนันสุดครับชุมพลบุรีครับผมนี่ฮะ สบายสบายฮะอ่าถึงตรงไหนตรงนั้นครับพี่อย่าฝืนนะอย่าฝืนโอ้โห ลองดูฮะว่าจะแรงขนาดไหนอ้าว นี่ฮะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ สุดยอดครับ หันมาด้านนี้ครับมาดูทีมงานพวกเราครับเสียโดม อ่า ขุนพันครับ พันไปทั่วนี่ ขุนพันครับโอ้โห คันนี้ไม่มีหยอดครับ แปดสามเจ็ดสี่หกหกครับ เสียโดมของพวกเราครับผมเนาะเสียโดมบ้านไหนวะ บ้านประดูครับสูงเนินครับผมเนาะ เสียโดมนี่ถือว่าปรมาจารย์ด้านการขับรถครับ รถดินฮะ รถดำครับผมเนาะปรมาจารย์การขับรถดำ ผู้คำวอร์ดในวงการดูคันนี้สิครับเครื่องสองร้อยสิบครับ โอ้โหเนี่ยมิดด้ามเลยครับนะฮะ รถแรงจริงครับแต่ว่าสถานที่หรือว่า หน้าดินมันไปไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้มันเดินฮะถึงว่าจะแรงขนาดไหนก็ลงคิดตมมันคือเก่าเนาะ นี่ให้ดูบรรยากาศด้านบนของเราครับเนาะคลิปนี้ก็ให้อยู่ด้านบนกัน ว่าพวกเรา เทยังไง งานหมูหมูครับ งานหมูหมูสำหรับรถดำครับผมเนาะ หมูแต่ขึ้นข้างบนครับตอนขึ้นมามันไม่หมูครับผมเนาะเพราะว่าทางชันมากๆเลย ปากบ่อที่ทรหดครับ นี่นะคือคือมืออาชีพครับทำงานทีมงานเสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ครับ รับงานไปทั่วทิพย์ทั่วแดนฮะ ได้งานหลากหลายฮะงานโคกหนองนาขุดห้วยหนองคลองบึงนะฮะโดยผู้จัดการเป๊ปซี่เราทำไปทุกอย่างครับนี่ฮะ ต่อไปให้เป็นคน control เลยผมจะไม่มายุ่งครับ จะโทรด่าอย่างเดียวครับผมมีหน้าที่ดูคลิปแล้วด่าครับ อันนี้เรื่องจริงฮะเจอหน้าแล้วไม่กล้าด่าสงสารนะครับ <laughs> อ่ามาดูกันครับโอ้ตรงนี้ดินอีกมหาศาลนะสินี่ ใส่จากนี้มานี่แต่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมเออ
แต่มันก็เดียว
เออนั่นแหละ
มันต้อง
นู่นเหรอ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  ไม่เทเลยเนาะ เนี่ยก็
กระดาษ
เยอะอยู่ถือว่าโชคดีอ่ะ ก็ถือว่าพวกเราก็เต็มที่กับหน้างานครับผมเนาะ ทีมงานเสียสละรถก็มีทั้งรถขุดคูปต้ายูห้าห้าครับช่วยกันดันช่วยกัน ยัดดินไปด้านในครับเพราะว่ามันดินมันเป็นดินเหนียวเนาะเพิ่งผ่านพายุฝนไป ก็ต้องทำทางตลอดเวลา รถไถก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับทีมงานพวกเราครับอัดเต็มที่ฮะ ทีมงานมาจากอำเภอกระสังครับ เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์เนี่ยคนกระสังครับทีมงานพวกเรามาจากกระสังสุรินทร์ครับ หากินไกลครับผมหากินถึง ลำปลายมาศครับติดเขตกะห้วยแถลงครับ นะฮะตรงไหนก็ไปครับขอแต่มีงานทำครับผม มาเล่าสู่กันฟังไม่ได้มาทำคลิปสองสามวันแล้วครับติดภารกิจครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้มาฮะวันนี้ได้มาแล้ว วันนี้เอา เรื่องของ อ่าเสบียงครับมาให้ทีมงานครับนะฮะ ผู้จัดการผมก็คิดถึงเมียไม่อยากกลับหรอกแต่ว่า เหมือนน้ำตามันจะจะไหลฮะต้องให้กลับวันนี้ฮะน้ำตา <laughs> ทำท่าน้ำตาจะไหลก็ต้องให้กลับแล้วไม่ไหวแล้วฮะ คิดถึงเมีย เอะอะก็เมียท้องเอะอะก็เมียท้องครับไปฮะ เขาอ้างครับผมเนาะทีมงานพวกเรา อ้าวหายหมดเลยครับหรือจะติดกันล่างหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยบรรยากาศที่เทของพวกเราครับเนาะก็ถือว่ายังอีกมากมายเยอะแยะ เพราะเราใช้รถไถดันเพื่อปรับสถานที่การเทดินครับปรับหน้าดินปรับคันดินให้สวยงามครับไม่ทิ้งงานทำระกุระเกะกะไม่ทำครับพวกเราไม่ทำอย่างนั้นฮะ ตรงไหนไม่สวยปรับครับอ่าไม่เทดินเป็นกองทิ้งฮะนี่ฮะคือผลงานของพวกเรา อ่าอันนี้พูดไว้ก่อนครับเนาะ <laughs> บรรยากาศใช้ได้ครับก็พวกเราก็อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าหลายวันแล้วสิเนาะกี่วันแล้วนี่ เป็นอาทิตย์กว่านะ เอออยู่ตรงนี้มานานแล้วตั้งแต่เริ่ม ดึงน้ำออกจากบ่อจากสระครับนี่ฮะจะได้เรียนรู้ไปร่วมกันครับผู้จัดการเป๊ปซี่ก็จะดูแลตรงนี้เนาะ บริหารจัดการครับเดี๋ยวเป็นงานครับคุมรถหลายคันเนาะ คุมหลายคันคุมสิบล้อคุมรถ ไถ ฮะคันนี้ไหวหรือเปล่าเนาะเนี่ยมาเมื่อกี้เปิดไฟใส่ผมแล้ว ท้าทายแล้วมามา อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดเอา อ๋อ สมโพครับ มีไอ้มือยาวขึ้นมาด้วยครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับทำทางให้ใหม่ครับ น่าจะ พักแล้วฮะผมพูดถึงน่าจะได้พักแล้วครับน่าจะ ต้องพักเที่ยงกันแล้ว หรือยังไงไม่ทราบครับ มันลื่นครับผมเนาะ รถไถได้อยู่ข้างล่างคันหนึ่งไปเนาะ อันนี้ตันหมดแล้วนี่ จะย้ายรถไถลงไปทำทางคันหนึ่งฮะแล้วก็ให้คูบาต้าเคลียร์ริ่งตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ที่ที่ดู แป๊บเดียวเสมอละ ใช่ไหม สิบห้านาทีเอง นี่นี่ หนูรู้ไหมเนี่ย ตาบอจีรู้ไหมเนี่ย อันนี้มันกูงันงันมันนี่
ดิ้งกูแล้ว
ว้า คูบาต้าเราไม่ใช่ไม่ได้งานนะฮะ ผานดันเราก็มีฮะ ไม่มีลื่นด้วยครับแล้วก็ ปุ้งกีก็มีฮะเราสั่งปุ้งกีมาใหญ่ครับเราดูดูเราดูฮะ อีกสัก อาทิตย์หนึ่งครับต้องเจอปุ้งกีใบใหญ่ของเราครับแปดสิบเซนครับ อาจะตักใส่รถดำให้ดูครับ อ่าหน้างานพวกเราครับ คันเล็กก็ราคาถูกครับนะ คืนทุนเร็ว อ่า ขอแต่มีงานทำครับ เหลือวันละห้าร้อยก็ถือว่าเหลือครับผมนี่ฮะ เครื่องจักรทำงานต้องเหลือครับเครื่องจักรทำงานต้องได้กำไร ทำงานอะไรก็ช่างครับนะ ก็จะมีงานทำอะไรทำวันหนึ่งจอดวันหนึ่งฮะทำว่าวันหนึ่งก็ทำงานได้แปดพันจะจอดสามวันครับไม่ฮะ รถพวกเรามีงานทำทุกวันครับผมเนาะ กับหน้างาน ที่หลากหลายของพวกเราครับเนี่ย ตอนนี้ก็ให้อยู่ทำงานที่ อ่า งานชลประทานงานใหญ่หน่อยนะ ตัวเล็กใจใหญ่ว่างั้นฮะ เอาเสียงมาแล้วครับผม มาดูคันนี้เป็นใครฮะ มาดูกันครับฮะ จะเป็นจานโดมหรือเปล่าเนาะ ทีมงานของพวกเราครับ ทีมงานวัยรุ่นครับ นับถือน้ำใจทีมงานพวกเราครับผมเนาะนอนบ่อกันทุกคน ไม่มีอิดออดครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ อ่ะ เสียงหายน่าจะลื่นหรือเปล่า <laughs> เสียงหายฮะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแล้วก็วันก่อนฝนตกครับทำให้ อ่าพื้นที่ก็ทำงานลำบากนิดหนึ่งครับเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ผมไม่เชื่อนะครับว่าฝนมันจะตกทั้งปีทั้งชาติเพราะว่าเป็นเพิ่งเดือนมีนาเมษาพฤษภานะฮะมันต้องมีวันหยุดที่เราทำงานบ้างนะครับเนาะ น่าจะจมฮะ
เป็นเรื่องนี้
อ่าเห็นควัน ไปดูสิครับว่า ทำอะไรกันอยู่ฮะ ถึงไม่ขึ้นมาสักทีเนาะ เห็นควันขึ้นเลยฮะ ไม่ไหวหรอ
แน่
คันไหน
กันดับจะไหม
ต้องรถไถแล้วเนาะ รถไถเอามาปรับนี่เลย ลื่นครับผมละลื่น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 มา อุปสรรคหน้างานก็มีหน่อยเอ้าลุย เหยียบเลยครับ อ้าวอ้าวหมดแรงฮะ อ้าวถอนเกียร์ละถอนละ อ้าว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  มาละลื่นลื่นลื่น ไม่ไหวไม่ไหวครับ
แต่มันนี่ปลอได้ไงเราไปปวดอ่ะ ไอ้ตัวเองรถ
เสียท้ายนะ
เนาะเราต้องเสียหาย
เออ อ๋อไปตั้งลำใหม่นะฮะ เอา มาดูรอบนี้ลุย อ่า เหยียบมาละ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  ไหวไหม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 โอ้โห เยี่ยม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  สุดยอดครับ เอา แรงทะลุนรกครับคันนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด แบกมาเลยฮะ โอ้โห <laughs> เอาละครับต้องทำทางใหม่มันลื่นเนาะ อาซี่พรุ่งนี้ก็น่าจะ นู่นเลยเนาะ
แต่อันนี้อันนี้ที่มันไหนตอนนี้ฟังเฟซ
อันนั้นว่าตอนชั้นไหนอีกชั้นหนึ่งบ่
เนี่ย
พูดอีกชั้นหนึ่งไง นี่ถึงระดับยังไง
ดับแล้วนี่
ถึงแล้วเนาะ
เออ
ตอนเขามายิงเราค่อยเก็บเอาที่แม่นี่นี่
เออ
ได้แล้วเนาะ
แต่ไอ้ที่เขายิงไว้นะก็เผื่อเผื่อความลึกอยู่แล้ว
อ่าบอกอ๋อ
คือก็เผื่อให้แล้ว
แสดงว่า
แต่ตามจริงมันไม่ใช่เมตรเจ็ดแต่นะเผื่ออันแค่ลึกเฉย
อ๋อ แต่ว่าน่าจะน่าจะไม่มีปัญหานี่จัดอะไรมัน ฝั่งนี้ตอนนี้ตอนนี้ดินเยอะนี่หมดแล้วนี่
ครับ นับเพื่อด้วยจำแค่อัจฉริยะเฉย
เออ
เมตรห้า
นะ
ตามจริง
ปะว่าไป เจ็ดหมื่นปะว่าน่ะปะน่ะ
อยู่ก็ มันหกโลนอนเอาไปก่อน
สองหมื่นปอนหมื่น
ถ้าดินเป็นอย่างงี้มันถึงอยู่เนาะ
เนี่ย
ดินประมาณนี้
นนนเนี่ยนะ
เออ
มหาศาลอะไรนนเลย
แต่น่าจะเป็นนี้มันเยอะ
นี่มันนี่มันกันนะมันนี่มันกันนะ เก็บแรงแล้ว ธรรมดาเป็นดินเนี่ยนะ อ่ามาดูคันนี้ครับก่อนจบคลิปครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ นี่มันไม่ขุดตรงนี้ไปเลยนี่ใกล้ๆนี่ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปไกล มา เอาเลยเลยพี่คันนี้ฮะ เจ้าของนี่แรงเหลือเกิน อ่าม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 า จะแรงสมชื่อหรือเปล่า มาลื่นหรือเปล่ามามามาเอาแล้ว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 ครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่ฮะ เสียงแหบหรือเปล่าแกเนี่ย แหมพอขึ้นได้นี่ บีบแกใส่ฮะเมื่อกี้ถอยหน้าถอยหลังครับ เออ <laughs> กันนะ เนานะ
เอ๊ะแรงจังเนาะแต่ ยังไปเกม
เออ
ไปเกมกู
เนี่ย
ดูปืนนี่ กูตัดอยู่
นี่ฮะพอขึ้นได้นี่มีเสียงฮะ น่าจะได้ใกล้เวลาพักเที่ยงกันแล้วครับผมเนาะ วันนี้จะให้ทำถึงหกโมงเย็นเลยครับ หกโมงกว่าๆก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ เนื้องานหน่อยให้ทีมรถดำได้อยู่ได้ครับเนาะ ได้เที่ยวเยอะๆหน่อย อยู่ด้วยกันครับอุตส่าห์มาหากินไกล พวกเราดันด้นมาถึงเขตโคราชครับนะทำเล่นๆฮะ
มีตัวจะรถศรีสะเกษได้ มีตัวจะรถศรีสะเกษ
อ่าเนี่ยบอกว่ามาไกลฮะมาไกลมา เอา บอบอยจะไปสะกิดเขาเขาถลอกเขา มา เลย มาดูคันนี้ฮะ ใส่เทอร์โบมาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ทีมงานนี้ โอ้โห รถไม่แรงอยู่ยากครับ ทีมงานฟันไม่เข้าของเราบอกว่ารถไม่แรงอย่ามาฮะว่างั้นเอาเอาแล้วพี่ เอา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 ถอยนิดนึงครับพี่เอา ต้องไปตั้งลำใหม่ก่อนครับ อ๋อ ไอ้วะ มา เร็ว เลยเยียบเยียบ มาเลยพี่มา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  มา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  มามาผ่าน อ่ะทีมงานไหมวะ มามา โอ้รถใหม่เอี่ยมนะครับดูสวยสุดๆเลยครับคันนี้ฮะเหลือมมากๆครับ สีสวยมากๆครับ ยังไม่มีป้ายหน้ารถเลยครับต้องให้ติดป้ายสุรัตน์ค่าข้าวอะไรเงี้ย ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ โอ้โหคันนี้ยัง สวยมากครับ เพิ่งไปอัดฉีดมาแน่นอน มาครับคลิปนี้ขอจบเลยนะครับ bye bye ครับ พี่เบซี่ bye bye ก่อน bye bye ครับ